ทุกการก้าวขาต้องใช้ความกล้าค่ะ การจะออกจากจาก safe zone การจะออกจากกับดัก อะไรใดๆก็ตามไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ต้องใช้ความกล้าหาญหมดค่ะชีวิตไม่มีความกล้าหาญไม่ได้นะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้ของภยาคติ คือความกลัวเรามีความกลัวเป็นเจ้าเรือน ความกลัวนี่แหละที่มันทำให้ชีวิตเรามันมันไม่เจริญงอกงามอะความกลัวมันเหมือนกับพยะคือความกลัวคือภัยคือความมืดที่มันครอบงำครอบงำจิตใจเราให้เราแบบไม่กล้าที่จะทำอะไร ทุกคนมีความกลัวเป็นเจ้าเรือน กลัวความไม่มั่นคง กลัวความผิดหวัง กลัวความล้มเหลว กลัวความพังพลาด มีความกลัว ความกลัวถ้าถ้าเรามีความกลัวเป็นเจ้าเรือน ความกลัวมันก็จะบงการเราว่า นั่นแหละกลัวไม่สวยกลัวอะไรทุกอย่างเลยกลัวไปหมดกลัวทำออกมาไม่ดี ความกลัวเป็นเจ้าเรือน เมื่อเรามีความกลัวเป็นเจ้าเรือน มันก็จะมันก็จะส่งผลให้เรามี mindset ต่ออะไรก็ตามที่เราที่เราจะทำอ่ะเราก็จะมี mindset มีความคิดมีความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นแบบเนี้ย เอออย่าทำเลยเดี๋ยวออกมาไม่ดีเฮ้ยอย่าทำเลย เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นอะไรเงี้ยความกลัวมันครอบงำนะแต่ถ้าเรามีความกล้าหาญมีสติมีสัมปชัญญะความความรู้สึกความระลึกตัว ประกอบกับความกล้าหาญในการที่รู้สึกว่าเออช่างมันสิ ช่างมัน อยากจะเรียนรู้อยากขอมีประสบการณ์ กับอันนี้ไม่ผิดพลาดไม่เป็นไรครั้งแรกไม่เป็นไรไม่สวยไม่เป็นไร ไม่ไม่ได้ไม่เป็นไร คุณคิดว่านางงามสักคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะแบบมงจะลงได้เนี่ยคุณคิดว่ามันประกวดครั้งเดียวแล้วมงลงมันเลย กว่ามันจะเดินสวยๆบนเวทีได้เนี่ยมันสะดุดส้นสูงไปกี่รอบ มันสะดุดส้นสูงไปกี่รอบ มันไม่มี มันไม่มีความ perfect ไม่มีความสวยงามตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำมันไม่มี แต่ทุกคนหวังจะให้มันมีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะชีวิตคนเราอะ ถ้าเราจมอยู่ภายใต้พยาคติคือความกลัวเนี่ยเราไม่มีทางทำอะไรประสบความสำเร็จได้หรอกถ้าไม่มีความกล้าหาญน่ะ ไม่มีทาง ถ้าแพรรี่ไม่ยอมให้คนด่าว่าวิปริตผิดเพศหรือว่าอะไรใดๆตอนที่แบบ เกิดจะแบบไม่รู้อะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ตอนนั้นยังแบบหัวหัวโล้นๆล้านๆอยู่เลยนะใส่สบายขายน้ำพริกขายอะไรอ่ะ ถ้าไม่มีความกล้าไม่สามารถข้ามภูเขาสองลูกที่อาจารย์ไม้ล่มเขาเคยพูดนะภูเขาสองลูกอ่ะเขาด่ากับเขาว่ามาได้อ่ะ ถ้าไม่ไม่ไม่สามารถข้ามภูเขาสองลูกได้ก็ไม่มีแพรรี่ที่ปากแซบอย่างทุกวันนี้ที่จะมาเที่ยว เปิดไลฟ์คนดูห้าพันหกพันอย่างนี้ได้หรอก ไม่ได้มันต้องก้าวข้ามมันต้องมีความกล้าหาญมันต้องก้าวข้าม มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ทุกคนเลยไม่มีของง่ายดิฉันไม่เชื่อว่า มีของง่าย ไม่มี มันต้องกล้าที่จะให้คนด่าคนว่าคนเข้าใจผิดคนมองผิดมันต้องกล้าคนเราอะ